สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอล วันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับ หลังเกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ คู่แรกประจำคืนวันพุธเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีกาลาตาซารายเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแบบสุดมันด้วยสกอร์สามประตูต่อสามนะครับเรียกได้ว่าเป็นครึ่งแรกเนี่ยที่แมนยูจะดูดีกว่านะครับ แต่ครึ่งหลังเนี่ยด้วยเสียงเชียร์ของกาลาตาซารายนะครับ แล้วก็ลูกฮึดของเขาก็ทำให้ทีมกลับมาได้ แล้วก็จบไปที่แบ่งแต้มแบบสุดมันเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดในเกมวันนี้มีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยสิบเอ็ดตัวจริงวันนี้นะครับ ฝั่งกาลาตาซารายมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเฟอร์นันโด มุสเลล่า คนหลังสี่คนมีอับเดลคาริมบาดักคีจับคู่กับคานไอฮาน แบ็กซ้ายแองคิลิโย แบ็กขวาซัชชาโบเอ กองกลางสามคนมีตองกินโดเบเล่จับคู่กับลูคัสตอเรล่ากองกลางตัวรุกดิสเมอร์เทน ปีกซ้ายวิลเฟรดซาฮา ปีกขวาฮาคิมซีเอ็กส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นมาโรอิคาดี้นะครับ ก็ถือว่าเกมในวันนี้เนี่ยเปลี่ยนสามตำแหน่งนะครับจากเกมในวันแรกที่เจอกันที่กาลาตาซารายบุกไปชนะแมนยูมานะครับ ก็วันนี้เนี่ยทางด้านของตองกีเอนโดเบเล่ดิสเมอร์เทนแล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยเป็นทางด้านของฮาคิมซีเอ็กนะครับที่ได้ออกสตาร์ทแทนทางด้านของอักเตอร์โคกลูนะครับเบอร์เจ็ดอยู่บนม้านั่งสำรองวันนี้เตเต้ก็เช่นกันนะครับตัวบนนั่งสำรองแล้วก็ทางโดวินสันซันเชสเนี่ยถือว่าไม่มีชื่อในเกมวันนี้เลยคาดว่าจะมีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันผู้รักษาประตูอันเดโอนาน่ากองหลังสี่คนมีวิกตอร์ลินเดเลฟจับคู่แฮร์รี่แม็กควายแบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาอารอนวานบิซาก้ากองกลางสามคนมีโซฟิยานอัมราบัตจับคู่สกอตแม็กโทมิเนกองกลางตัวรุกบูโน่เฟรนันเดสปีกซ้ายอเลฮันโดกรานาโชปีกขวาแอนโทนีส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นรัสมุสฮอยลุนนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงสี่ตำแหน่งนะครับจากเกมลีกนัดล่าสุดที่บุกไปชนะเอเวอร์ตันมานะครับก็วันนี้เนี่ยในแบ็คขวาเนี่ยดานโลพักก่อนนะครับเป็นอารอนวานบิซาก้าเนี่ยที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วก็ในตำแหน่งข้างหน้านะครับก็แรดฟอร์ดติดโทษแบนเป็นแอนโทนีที่ได้ลงสนามแทนแล้วก็รัสมุสฮอยลุนนะครับถือว่าหายจากการบาดเจ็บแล้วก็ถือว่าได้ลงสนามแทนอองโทนี่มาซิยาวเลยนะครับส่วนทางด้านคอปปี้ไมนูที่เล่นได้ดีในเกมที่แล้วเนี่ยก็เพิ่งหายเจ็บกลับมานะครับก็ทางเทนฮากเนี่ยมองในเรื่องของสภาพร่างกายนะครับก็เลยเอาไว้ที่มานั่งสำรองก่อนในเกมวันนี้แล้วเป็นโอกาสของโซฟิยานอัมราบัตนะครับที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมวันนี้แทนสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับก็ต้องถือว่าเป็นเกมที่ทั้งสองทีมเนี่ยมีช่วงเวลาที่ดีแตกต่างกันออกไปนะครับโดยในแง่การครองบอลเนี่ยกาลาตาซารายทำได้มากกว่าแมนยูนิดนึงนะครับโดยภาพรวมเนี่ยก็จะเป็นกาลาตาซารายนะครับที่ดูจะมีโอกาสในการยิงเนี่ยมากกว่าตลอดครึ่งแรกโดยแมนยูเนี่ยก็ถือว่าเล่นเกมถือว่าตั้งรับเป็นหลักนะครับแล้วก็สวนกลับในจังหวะที่ทำได้นะครับก็ถือว่าในช่วงต้นเนี่ยแมนยูจะเล่นเกมสวนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับกาลาตาซารายเนี่ยค่อนข้างหลังเนี่ยจัดระเบียบได้ไม่ดีแล้วก็ถือว่าแมนยูเนี่ยออกนำได้ก่อนนะครับในนาทีที่สิบเอ็ดเป็นจังหวะที่ฮอยลุนนะครับกับบูโน่เนี่ยก็ถือว่าดึงตัวประกบในกรอบเขตโทษได้ดีนะครับทำให้พื้นที่ทางขวาเนี่ยเปิดเลยแล้วทำให้กานาโชนะครับมีพื้นที่ว่างแล้วก็ยิงเข้าไปในจังหวะนี้ซึ่งคนที่ได้แอสซิสต์ไปก็เป็นบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับก็ถือว่าจังหวะนี้เนี่ยก็ทำให้แมนยูนะครับบอลค่อนข้างเข้าทางไปเลยนะครับเพราะว่าเกมรับแล้วก็สวนครึ่งครึ่งในในช่วงประมาณ ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยค่อนข้างเข้าท่าเลยนะครับ ก็ถือว่าเกมของกาลาตาซารายเนี่ยมีทักทายนะครับหลังโดนหนึ่งครั้งเป็นทางเมอร์เทนนะครับนาทีที่สิบสี่มีโอกาสเตะมุมแล้วก็เป็นลูคัสตอเรร่านะครับได้โขกโอนาน่าก็ได้เซฟแรกในเกมนี้ไปนะครับ แล้วก็ถือว่าในนาทีต่อมาในนาทีที่สิบห้าโอนาน่าเนี่ยก็มีจังหวะที่เกือบจะแจกเหมือนกันนะครับก็เปิดยาวจากประตูหน้าปากประตูตัวเองแต่ก็ถือว่าไม่โดนลงโทษอะไรนะครับจังหวะนี้เนี่ยก็ถือว่าเปิดยาวไปแล้วติดตัวตอราล่าตอเรล่านะครับกองกลางกาลาตาซารายแล้วก็ จังหวะสุดท้ายเป็นอิคาดี้ได้ยิงนะครับเรียกได้ว่าเกือบจะสร้างงานสร้างอาชีพนะครับสำหรับทางโอนาน่าแต่ก็ยังรอดไปในตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับนาทีที่สิบแปดทางแมนยูเนี่ยก็มาบวกลูกสองเพิ่มได้นะครับจากจังหวะทุ่มเนี่ยบอลต่อเนื่องมานะครับแล้วก็เป็นลูกชอนะครับแทงจังหวะนี้ให้กับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับก็ลากต่อไปแล้วก็ยิงเข้าประตูไปนะครับก็สองประตูต่อศูนย์นะครับแมนยูก็ฉีกหนีออกไปได้อีกนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่กาลาตาซารายเนี่ยก็เสียเหมือนในลูกแรกเลยนะครับเป็นพื้นที่ทางฝั่งขวาแล้วก็เรียกได้ว่าค่อนข้างปั่นป่วนเลยนะครับกองหลังกาลาตาซารายในช่วงยี่สิบนาทีแรกเนี่ยแล้วก็มีจังหวะพวกเตะมุมอะไรเงี้ยนะครับที่เสียตลอดครึ่งแรกเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะประกบตัวอะไรเงี้ยได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับสำหรับกาลาตาซารายเนี่ยการขาดเดวิสันซันเชสนะครับกองหลังตัวหลักที่เล่นในเกมแรกที่เจอแมนยูแล้วชนะเนี่ยก็ดูจะมีผลพอสมควรนะครับวันนี้เป็นคานไอฮานคู่กับบาดักคีดูจะไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นักนะครับ ก็ถือว่าทางฝั่งกาลาตาซารายเนี่ย ดูจะมาเริ่มฟื้นนะครับหลังจากโดนลูกสองไปก็ตีไปเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับก่อนจะมาฟื้นเนี่ยก็มีจังหวะนะครับที่พอมาฟื้นแล้วก็มาทำได้สำเร็จนะครับจากจังหวะที่แมนยูนะครับมาเสียฟรีคิกตรงที่แมนยูนะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยมาตัดฟาวล์บริเวณหน้าหัวกะโหลกซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องโทษคนรับไปคนละครึ่งกับอัมราบัตเลยนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะว่าลูกนี้นำไปสู่การเสียประตูจาก ซี เอ็กซ์ นะครับที่ยิงฟรีคิกเข้าไปก็ถือว่าลูกนี้เป็นลูกสูตรนะครับที่ ซี เอ็กซ์ เตรียมมาแล้วก็ถือว่าให้อีคาร์ดี้เนี่ยหลบก้มตัวลงนะครับซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับจังหวะนี้เข้าไปแล้วก็ตีไข่แตกสำเร็จเป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับในนาทีที่สามสิบ ก็ถือว่าจังหวะนี้ก็อย่างที่บอกครับอัมราบัตรับไปคนละครึ่งกับบูโน่เลยนะครับเพราะว่าหน้าที่ตรงนี้เนี่ยควรจะเป็นอัมราบัตนะครับที่ตัดบอลแต่บูโน่เนี่ยต้องลงมาช่วยแล้วก็เสียใบเหลืองไปด้วยนะครับ แล้วก็ถือว่าหลังจากนั้นเนี่ยเกมรับของแมนยูเนี่ยก็ค่อนข้างปั่นป่วนพอสมควรเลยนะครับมีโอกาสที่กาลาตาซารายเนี่ยขึ้นมาเริ่มที่จะตื่นมากกว่าเดิมเยอะๆเรื่อยๆนะครับโดยมีที่น่าสนใจเนี่ยนาทีสามสิบสี่นะครับก็เป็นวิลเฟรดซาฮานะครับได้ยิงคราวนี้เนี่ยแม็กไวร์เรียกได้ว่าต้องเซฟทีมไว้เลยนะครับก็เป็นคนเดียวที่ดูจะไม่แกว่งนะครับในช่วงเวลานั้นของแมนยูในขณะที่คนอื่นเนี่ยกำลังอาการออกเลยนะครับอาการเต้นเลย ก็ถือว่ามีครั้งหนึ่งนะครับที่ทางกาลาตาซารายเนี่ยมีโอกาสส่งบอลเข้าตะข่ายได้ด้วยนะครับนาทีที่สี่สิบสามเป็นไอฮานนะครับถือว่าวางยาวจากแดนตัวเองนะครับแล้วก็เป็นอิคาร์ดี้เนี่ยหลุดเข้าไปยิงเข้านะครับแต่ก็ถือว่าจังหวะนี้เนี่ยเป็นลูกล้ำหน้าไปนะครับก็วิกตอร์ลินดาเลิฟนะครับถือว่าขึ้นมาทันเป็นตัวสุดท้ายนะครับทำให้อิคาร์ดี้เนี่ยล้ำประมาณหนึ่งช่วงแขนนะครับก็เลยรอดต่อการเสียประตูในตรงนี้ไป แล้วก็เป็นอันว่าจบครึ่งแรกนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมกาลาตาซารายนะครับเป็นฝ่ายที่ตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อสองนะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับเริ่มมาก็ถือว่าทางกาลาตาซารายเนี่ยก็มาบุกใส่อย่างหนักเลยนะครับซึ่งมันก็เข้าอีรอบตอนต้นเกมนะครับที่กาลาพยายามจะบุกแบบนี้แล้วก็ทำให้หลังบ้านเปิดนะครับทำให้มันเหมือนจะเข้าทางแมนยูที่สกอร์นำอยู่นะครับซึ่งโอกาสที่น่าสนใจเนี่ยก็มีครั้งแรกนาทีที่ สี่สิบเจ็ด นะครับของกาลาเนี่ยเป็นเมอร์เทนนะครับเปิดแล้วก็เป็นคานายฮานนะครับชาร์จแต่บอลก็เข้าข้างตาข่ายไปจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นลูกที่ได้ลุ้นและน่ากลัวที่สุดนะครับก่อนที่จะมาเสียประตูในนาทีที่ ห้าสิบห้า จากจังหวะที่แอนโทนีนะครับเข้าตัดเข้าในนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยทำให้พื้นที่ทางขวาเนี่ยเปิดเลยนะครับ วานบิสก้าก็เติมขึ้นมาได้ตั้งป้อมเปิดโล่งๆนะครับเป็นแม็กโทมิเน่ที่ได้ชาร์จเข้าไปก็ทำให้สกอร์ห่างอีกครั้งหนึ่งเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องเรียกว่ากาลาตาซารายเนี่ยบ้าแลกเกินไปด้วยนะครับในช่วงครึ่งหลังเปิดมาเนี่ยก็สุดท้ายเข้าอีดรอปเดิมนะครับก็ถือว่าเสียประตูไปตามระเบียบนะครับ แล้วก็ถือว่าหลังจากผ่านตรงนี้ไปเนี่ยก็เปลี่ยนตัวกันในทั้งสองทีมเลยนะครับก็ทางฝั่งแมนยูเนี่ยก็ถอดอัมราบัตออกแล้วก็ฮอยลุนนะครับสองคนโดยส่งไมนูแล้วก็ทางมาซิยาลงมานะครับส่วนทางกาลาตาซารายเนี่ยก็ถือว่าถอดเอนดอมเบเล่แล้วก็เมอร์เทนนะครับแล้วก็ส่งโอลิเวล่ากับอัคเตอร์โคกลูลงมานะครับ โดยทางฝั่งแมนยูเนี่ยก็ถือว่าอัมราบัตแล้วก็ฮอยลุนเนี่ยถือว่าเล่นได้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีทั้งคู่ในวันนี้นะครับแต่จุดที่ถือว่าต้องติงเลยก็เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็มองได้สองแง่มุมนะครับไมนูเนี่ยก็ยังคงเด็กอยู่นะครับก็ถือว่านำไปสู่หายนะที่จะเกิดขึ้นในสิ่งต่อๆไปที่จะพูดถึงนะครับส่วนทางฝั่งกาลาตาซารายเนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะเอนดอมเบเล่เนี่ยอยู่ก็เหมือนไม่อยู่นะครับโดยส่งโอลิเวล่าลงมาเนี่ยก็แก้ได้ดีตรงนี้แล้วก็เมอร์เทนเนี่ยก็เช่นกันนะครับอาจจะดูดีกว่าทางเอนดอมเบเล่แต่ก็ถือว่าบทบาทเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าตัวรุกคนอื่นๆนะครับไม่ว่าทั้งซาฮาหรือว่าทางซีเยกนะครับก็เป็นอักเตอร์โคกลูบ้างที่ได้ลงลงสนามแทน ก็ถือว่าเกมหลังจากนั้นนะครับก็เป็นนาทีที่หกสิบสองเนี่ยทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับถือว่าจังหวะนี้เนี่ยมาเสียฟรีคิกแล้วนะครับหน้าบริเวณหัวกรอบเขตโทษตัวเองเนี่ยคราวนี้เขาก็ต้องรับผิดชอบเต็มๆเลยนะครับไม่มีอัมราบัตมาเกี่ยวข้องแล้วคราวนี้ ซึ่งซีเยกนะครับเป็นคนปั่นฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รอบนี้เนี่ยก็ปั่นเข้าไปนะครับโอนาน่าปัดเข้าประตูก็ถือว่ามีมาซิยาวเนี่ยเหมือนจะมาหม่งเฉียวๆทำลายจังหวะนะครับแต่รุ่นนี้มันก็ไม่ได้เปลี่ยนทางอะไรมากนะครับโอนาน่าก็เรียกได้ว่าเป็นความผิดพลาดของเขาที่มาช่วยแบกไว้กับบรูโน่ในจังหวะนี้นะครับเป็นเพื่อนแทนอัมราบัตในช่วงครึ่งแรกไปนะครับก็ กาลาตาซารายก็ไล่มาสองประตูต่อสามนะครับเรียกได้ว่าเกมเนี่ยกลับมาปั่นป่วนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าแมนยูเนี่ยเสียแล้วก็รวนเหมือนในช่วงครึ่งเวลาแรกเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยกาลาตาซารายก็มาเป็นชุดนะครับนาทีที่หกสิบห้าเนี่ยก็วันบิสก้านะครับพลาดแล้วก็สุดท้ายเป็นอักเตอร์โคกลูได้จบโอนาน่าเซฟที่สองในเกมไปแล้วก็นาทีที่หกสิบเจ็ดนะครับเป็นกาลาตาซารายเนี่ยถือว่าแก้เพรสจากหน้าบ้านได้นะครับสุดท้ายเนี่ยก็บอลเนี่ย ขยับขึ้นมาข้างหน้าเรื่อยๆจนได้จบเลยนะครับเป็นซีเยกได้จบ ก็โอนาน่าได้เซฟที่สามไปเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะปั่นป่วนเลยนะครับในแมนยูเนี่ยพอโดนแล้วเนี่ยก็ถือว่าไมนูเนี่ยก็อย่างที่ว่านะครับที่ผมบอกไปเป็นตัวเด็กด้วยนะครับถ้าใส่อัมราบัตไว้อยู่เนี่ยเกมมันก็น่าจะไม่แกว่งเท่านี้นะครับ สุดท้ายเนี่ยก็มาโดนจนได้นะครับนาทีที่เจ็ดสิบ เป็นฮาคิมซีเยกอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มในสุดยอดเลยนะครับจังหวะนี้เนี่ยคราวนี้เขาจ่ายให้กับอักตาโคกลูนะครับเรียกได้ว่าจังหวะเดียวเลยนะครับอักตาโคกลูยิงเข้าไปก็เรียกว่าสนามแทบแตกครับสามประตูต่อสามในจังหวะนี้ก็ถือว่ายิงสวยงามครับลูกนี้ซีเยกก็สองประตูหนึ่งแอสซิสต์ไปแล้วนะครับกับจังหวะตรงนี้ก็เรียกได้ว่าทำให้เกมเนี่ยกลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถือว่าเกมหลังจากนั้นช่วงประมาณยี่สิบนาทีสุดท้ายของเกมเนี่ยเรียกได้ว่ามารุมมาตุ้มกันเลยก็ว่าได้นะครับแลกกันมันเลยนะครับกาลาตาซารายก็จะเอาประตูเพิ่มแมนยูก็เห็นกาลาหลังบ้านเปิดก็มีโอกาสเหมือนกันเรียกได้ว่าโอกาสเนี่ยมีค่อนข้างที่จะประมาณ เจ็ดแปด ครั้งต่อทีมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับโดยทางฝั่งแมนยูเนี่ยช่วงท้ายก็ประมาณนาทีเจ็ดสิบเจ็ดนะครับส่งทาง ดาโลกับเปเยสตี้นะครับลงมาแทนวันบิสซาก้าที่ถือว่าฟอร์มเนี่ยเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับในการรับมือกับซาฮาแล้วก็ติดเหลืองด้วยก็เอาดาโลลงมาแล้วก็ถือว่าเอากานาโชออกนะครับโดยเอาเปเยสตีลงเพราะว่าทางซาชาโบเอเนี่ยก็ถือว่าติดเหลืองเหมือนกันก็เอาเปเยสตีเนี่ยมาค้ำทางนั้นแทนส่วนทางฝั่งกาลานะครับก็ถอดแองเกลิโยออกนะครับส่งเนลสันลงแล้วก็ ถอดซีเยกที่ทำสองประตูหนึ่งแอสซิสต์ออกส่งยิลมาสลงนะครับก็เรียกได้ว่าเอาความสดเนี่ยลงมานะครับผู้เล่นกาลาข้างหลังเนี่ยแล้วก็ข้างหน้าถือว่าค่อนข้างที่จะใช้แรงเยอะแล้วก็ดูเปรี้ยพอสมควรนะครับ ก็ถือว่า กานาโชเนี่ยมีโอกาสนะครับในนาทีเจ็ดสิบห้ากับแม็กโทมิเน่เนี่ยมีคนละครั้งนะครับแต่ก็ถือว่าเฉียดเสาทั้งคู่เลยเรียกได้ว่าเนี่ยเป็นโอกาสที่บอกนะครับว่าโอกาสแลกกันเยอะแล้วก็มีเปเยสตีที่ลงสำรองเนี่ยก็มีโอกาสนะครับสองครั้งแต่เลยคานหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นโอกาสเหน่งๆทั้งนั้นของเปเยสตีแต่ก็นี่แหละครับความเป็นดาวรุ่งของเขาก็ยังคงแก้ไม่หายนะครับจังหวะแบบนี้ก็ยังต้องใช้ เปลืองเหมือนเดิมนะครับสำหรับเปเยสตีวันนี้ก็เห็นการอยู่ส่วนทางฝั่งกาลาบ้างนะครับมีโอกาสในนาทีที่แปดสิบสามนะครับซาฮานะครับสับแล้วก็ยิงเป็นโอนาน่าได้เซฟที่สี่ในเกมวันนี้ แล้วก็ถือว่านาทีต่อมาเลยนะครับบูโน่มีโอกาสชนเสานะครับแปดสิบสี่ก็เรียกได้ว่าอย่างที่บอกครับแลกกันกระจุยนะครับซึ่งมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ากาลาตาซารายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะบ้าเกินไปเหมือนกันนะครับในการที่จะแลกขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าผลเสมอเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรกับพวกเขามากขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันก็แต้มเท่าๆกันอยู่แล้วก็โคเปนเฮเกนน่ะถือว่าจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกต่อด้วยซึ่งก็ไม่ใช่ง่ายนะครับที่โคเปนเฮเกนจะเก็บได้สักแต้มหนึ่งก็ถือว่ายากแล้วแต่พวกเขาเนี่ยก็ถือว่าเลือกที่จะแลกเลยเพื่อจะเอาสามแต้มให้จบๆนะครับ ซึ่งสุดท้ายนะครับนาทีที่แปดสิบเจ็ดเนี่ยกาลาตาซารายเนี่ยเหมือนเพิ่งนึกได้นะครับว่าเสมอก็โอเคก็ส่งเดมีบายนะครับลงมาแทนวิลเฟรดซาฮาก็เป็นการเพิ่มกองกลางลงมานะครับก็พยายามแพ็คเพื่อทำให้เกมแน่นขึ้นนะครับประมาณในช่วงท้ายๆเนี่ยแต่ แต่ก็ถือว่าเกมไม่ได้แน่นขึ้นเลยนะครับกาลาตาซารายเนี่ยก็จะแลกอยู่อยู่ดีนะครับก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนมาเพิ่มทำไมนะครับกองกลางสุดท้ายเนี่ยมีลุ้นอีกครั้งนึงครับทางแมนยูเนี่ยก็ไปเยสตีนะครับลูกนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสครั้งที่สามที่ลงมาแล้วจ่อๆของเขานะครับแต่ก็ไม่เข้าอยู่ดีนะครับเป็นมุสเลล่านะครับคราวนี้เซฟแล้วก็ถือว่าบอลในกระชอกมานะครับกองหลังกาลาตาซารายเนี่ยถือว่ามั่วซั่วมากๆนะครับจังหวะนี้เนี่ยคือพยายามจะสกัดนะครับแต่ว่าขุกขิกไปมาสุดท้ายมุสเลล่าก็ต้องออกมาเคลียร์เองนะครับเรียกได้ว่ามากอดบอลไว้เลย ซึ่งก็ถือว่ารอดพ้นไปนะครับตรงนี้กาลาตาซารายแล้วก็สุดท้ายช่วงทดเวลาเนี่ยก็แลกกันไปมาอีกนิดแต่โอกาสเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างหมดกันแล้วนะครับเพราะว่าใช้แรงไปเยอะมากๆเลย ซึ่งสุดท้ายนะครับกาลาตาซารายเนี่ยจะมาผ่อนเกมก็ประมาณนาทีสุดท้ายในช่วงทดเวลาแล้วนะครับคือหมดสภาพจริงๆนะครับถึงหมดตรงนั้นแล้ว แล้วก็จบเกมนะครับเป็นว่า เกมวันนี้นะครับแบ่งแต้มกันแบบสุดมันเลยนะครับกาลาตาซารายเปิดบ้านเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสามนะครับสรุปสิ่งที่เห็นได้จากเกมวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ระดับห้าดาวเลยนะครับในเรื่องของความมันเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในแมตช์ที่มันที่สุดของปี สองพันยี่สิบสาม เลยก็ว่าได้นะครับก็ขอชื่นชมเลยสำหรับทั้งสองทีมที่เล่นกันด้วยแรงสุดหัวใจแบบนี้นะครับโดยเฉพาะโค้ชโอคานโบรุกเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นโค้ชที่โมเมนตัมเกมบุกแหลกๆเลยนะครับเพราะว่าสกอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะถล่มทลายทุกนัดเลยนะครับแชมเปี้ยนลีกปีนี้เนี่ยก็ถือว่ามันจริงๆนะครับสำหรับกาลาตาซารายที่ได้ดูในฤดูกาลนี้ ก็มาพูดกันถึงฟอร์มแมนยูกันบ้างครับก็ดูเป็นทีมๆไปก็วันนี้เนี่ยก็ทำได้ดีนะครับในช่วงต้นเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยก็มาแผ่วในช่วงที่เสียประตูเนี่ยโมเมนตัมทีมเนี่ยถือว่ารวนหนักเลยนะครับก็เป็นช่วงๆไปซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็ทำให้ทีมเนี่ยเก็บผลการแข่งขันไม่ได้นะครับในเรื่องของเกมรับที่ไม่แน่น ก็ทำให้โอกาสในการเข้ารอบแมนยูเนี่ยค่อนข้างที่จะริบหรี่เต็มทนแล้วนะครับณเวลานี้เพราะว่าเกมสุดท้ายเนี่ยก็ต้องเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งถือว่าเป็นงานที่ช้างมากๆเลยนะครับแล้วก็คู่นู้นเนี่ยจะไปตัดกันเองซึ่ง ก็ว่ากันตรงๆนะครับน่าจะโอกาสตกรอบสูงแล้วนะครับก็ว่ากันต่อไปในปีหน้าว่าไปนะครับแต่ก็บอลลูกกลมๆเกิดขึ้นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับหวังวันนี้เนี่ยก็เสมอมันเลยนะครับก็อาจจะพลิกล็อกชนะบาเยิร์นก็ได้นะครับแล้วก็มาดูกันต่อไปนะครับสรุปสรุปทางฝั่งกาลาตาซารายกันบ้างนะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยสิ่งหลักๆที่ทำให้ทีมกลับมาได้แม้ว่าจะเป็นฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสภาพเสียงเชียร์ในสนามนะครับก็ถือว่าบรรยากาศในสนามวันนี้ได้จริงๆนะครับก่อนเริ่มเกมเนี่ยก็ Welcome to Hell นะครับซึ่งก็ถือว่ามาสำเร็จผลจริงๆนะครับในช่วงที่กลับมาได้เนี่ยก็ทำได้ดีจริงๆในวันนี้ในเรื่องของทีมเรื่องเสียงเชียร์นะครับส่วนในแง่ที่ไม่ดีเนี่ยก็จะกองหลังแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นส่วนที่หายนะเลยก็ว่าได้นะครับก็ในทุกๆแดนเนี่ยสี่คน back four ไม่มีใครเล่นดีเลยสำหรับกาลาตาซารายนะครับถือว่าเป็นจุดที่ต้องนำไปปรับต่อไปเลยนะครับถ้าเจอโคเปนเฮเกนเราเล่นแบบนี้เนี่ยก็อาจจะตกรอบแบบน้ำตาตกได้เหมือนกันนะครับสำหรับทีมพวกเขา แล้วก็ถ้าเป็นจุดอื่นที่เด่นอีกนอกจากเสียงเชียร์นะครับก็จะเป็นเรื่องฮาคิมซีเยกนะครับวันนี้สองประตูหนึ่งแอสซิสต์เรียกได้ว่าเป็นฟอร์มร่างทองของเขาเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเขามักจะเป็นคนที่ถือว่าเหมือนจะเป็นศิลปินหน่อยๆนะครับเพราะว่าจะเล่นดีเกมแล้วก็หายไปหลายเกมซึ่งวันนี้เนี่ยถือว่ามาได้ถูกเวลาจริงๆนะครับแล้วก็ถือว่ายิงซะไม่ไว้หน้านายเก่าเลยนะครับอีริกเทนฮากเนี่ยก็ถือว่าจบเกมก็มายิ้มกอดกันด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่ถือว่าเป็นมิตรภาพลูกหนังไปนะครับ ก็ถือว่าเกมสุดท้ายเนี่ยคิดว่ากาลาตาซารายเนี่ยวัดกันเข้ารอบกับโคเปนเฮเกนนะครับเพราะว่าต้องเจอกันเองแล้วก็ถือว่าบ้านโคเปนเฮเกนนะครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับคู่นี้คิดว่าน่าจะมันกันงามหยดแน่ๆนะครับแมนยูเนี่ยก็ตัดจากสมการไม่ได้เช่นกันก็มาวัดกันเกมสุดท้ายเกม week ที่หกนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ